พร้อมเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยก้าวแรกที่ถูกต้อง ด้วยคำพูดเชิงบวกอันทรงพลังในตอนเช้า สิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งแรกในตอนลุกจากที่นอน จะเป็นสิ่งที่กำหนดอารมณ์ในวันนั้นทั้งวันของคุณ และเวลาเช้าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุด นี่คือเวลาที่คุณจะเริ่มต้นควบคุม สร้างรากฐานที่จะมีอิทธิพลต่อวันทั้งวันของคุณ ว่าจะไปในทิศทางใด และทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการตั้งใจและคาดหวังของคุณเอง ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีแค่ไหน วัตถุประสงค์ทั้งหมดของการทำสิ่งนี้ ก็เพื่อเติมพลังความคิด พลังจิตใจ และจิตใต้สำนึก ด้วยพลังงานบวก และด้วยความตั้งใจที่ชัดเจน ว่าจะมีวันที่ยอดเยี่ยม หากว่าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย ฉันจะเริ่มต้นวันนี้ ด้วยความสงบสันติสุข ฉันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังด้านบวก ฉันเริ่มต้นวันนี้ด้วยการมองโลกในทางที่ดี วันนี้ฉันดึงดูดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ วันนี้ฉันดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง วันนี้ฉันเพลิดเพลินกับความมหัศจรรย์ที่น่ายินดี วันนี้ฉันต้องประหลาดใจกับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต นี่เป็นวันที่น่าอัศจรรย์ วันนี้เป็นวันที่ดีที่ยอดเยี่ยม วันที่ไม่เหมือนวันไหน ไม่เหมือนใคร วันนี้ฉันเฉลิมฉลองให้กับชีวิต วันนี้ฉันเฉลิมฉลองให้กับความฉลาดแบบไร้ขีดจำกัดของจักรวาล วันนี้ฉันเฉลิมฉลองให้กับโอกาสในการมีชีวิต มีความรักและการให้อีกครั้ง นี่ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ วันนี้ฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ฉันเปี่ยมไปด้วยความตื่นเต้น ฉันเปี่ยมล้นด้วยความรู้สึกมีความหวัง นี่เป็นวันที่ฉันจะเปล่งประกายเจิดจรัส นี่คือวันที่ฉันจะได้รับแรงบันดาลใจที่ดี นี่คือวันที่ฉันจะสร้างสรรค์และสร้างแรงสั่นสะเทือน วันนี้ช่างเป็นวันที่แสนวิเศษ วันนี้ฉันได้แสดงออกอย่างเต็มที่ วันนี้ฉันแก้ปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันเลือกที่จะรู้สึกดีในวันนี้ ฉันเลือกที่จะแสดงความยินดีปรีดา ฉันเลือกที่จะหัวเราะในวันนี้ วันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุข วันนี้ฉันพบสิ่งที่ดีงามอย่างไม่คาดคิด วันนี้ฉันพบกับความสุขเกินคาดหวัง นี่เป็นวันที่สุดยอดจริงๆ วันนี้เต็มไปด้วยศักยภาพที่ดี ฉันซาบซึ้งกับทุกโอกาสที่ฉันได้รับในชีวิต ฉันกระตือรือร้นที่จะได้พบกับสิ่งใหม่ๆ วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆ วันนี้เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ สิ่งมหัศจรรย์ทั้งหลายกำลังรอฉันอยู่ในวันที่รุ่งโรจน์นี้ ฉันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยหัวใจที่เปิดรับ ฉันเริ่มต้นวันใหม่ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ฉันแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ค้นพบสิ่งล้ำค่าที่รอคอยฉันอยู่ในวันนี้ ฉันกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนในวันอันแสนวิเศษนี้ ใช่ นี่คือวันที่ดีจริงๆ ฉันขอบคุณมากสำหรับสิ่งที่ดีในชีวิตฉัน วันนี้ความรู้สึกขอบคุณ ความรู้สึกสำนึกรู้คุณ กำลังขับเคลื่อนฉัน นี่คือวันอันแสนวิเศษ วันนี้ฉันรู้สึกตื่นเต้น ตื่นตัว และมีชีวิตชีวา วันนี้ฉันสร้างแรงสั่นสะเทือนด้วยความมั่นใจ วันนี้ฉันคือศูนย์รวมของความสำเร็จ วันนี้ฉันแสดงออกถึงความยินดีอย่างเต็มที่ ใช่แล้ว นี่คือวันที่น่าตื่นตาตื่นใจ วันนี้ฉันมีความสุขท่ามกลางแสงสว่างแห่งความอิ่มเอมเบิกบานใจ วันนี้ฉันได้รับการยกย่องและเติมเต็มในชีวิต วันนี้ฉันตั้งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่ นี่คือวันที่สมบูรณ์ที่จะใช้ชีวิตด้วยความรักและหลงใหล นี่เป็นวันที่ดีที่จะมีความชัดเจนและมุ่งมั่น วันนี้เป็นวันที่พร้อมแล้วสำหรับความยอดเยี่ยมทั้งหลาย วันนี้ฉันเลือกความรัก วันนี้ฉันเป็นศูนย์รวมของความรัก นี่คือวันที่ยอดเยี่ยมที่สุด นี่เป็นวันที่มหัศจรรย์เหลือหลาย นี่เป็นวันที่สนุกสนาน นี่เป็นวันที่ตื่นตาตื่นใจ วันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆ